ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี เอ็มมิวนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นมสดแท้สูตรอร่อย พร้อมขนมปังสังขยา ไม่ว่าใครกินก็ติดใจ ลงทุนน้อย คืนทุนไว ลงทุนแค่หลักหมื่น ขายง่ายกำไรดีดี เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถเปิดร้านได้ทันที อุปกรณ์พร้อมขาย เป็นเจ้าของร้านนมสดเอ็มมิวได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ห้า เก้า หก หก สาม ประกันสังคมช่วยเราได้แค่ไหนเมื่อตรวจรักษาโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งในความกังวลของคนไทยในตอนนี้ก็คือกลัวจะเป็นโควิด สิบเก้า แล้วไม่มีเงินรักษา ในฐานะที่คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศรายได้ไม่มาก บางคนรายได้แค่เดือนชนเดือน บางทีเงินเดือนก็ใช้ไม่พอเดือน เจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดาก็อาศัยซื้อยาตามร้านหมอ ไม่มีใครอยากจะเข้าโรงพยาบาล เพราะไปทีก็เสียเงินไม่น้อยเว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มองว่านี่คือปัญหาคู่ขนานที่แม้แต่รัฐบาลเองก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ หากจะประกาศให้รักษาโควิด สิบเก้า ฟรี ตรวจฟรี ก็จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเข้ามาจ่ายทดแทนในวงเงินที่สูง ดูแล้วไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอน เมื่อไปหวังพึ่งของฟรีที่ไม่มีทางเกิดขึ้น สู้เรามาเรียนรู้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่คนอย่างเราๆพอจะทำได้ ด้วยสิทธิประกันสังคมที่เชื่อว่าทุกคนที่ทำงานจะต้องมีการหักเงินประกันสังคมในทุกเดือน และเมื่อถึงเวลาแบบนี้หลายคนคงตั้งคำถามกันว่า ประกันสังคมช่วยเราได้แค่ไหนในการตรวจรักษาโควิด สิบเก้า ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สิทธิประกันสังคมจะรักษาฟรีต่อเมื่อใช้สิทธิตามสถานพยาบาลที่เราเลือกไว้ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ เป็นโควิด สิบเก้า จะใช้สิทธิตามสถานพยาบาลที่เลือกฟรี แต่ถ้าเป็นการตรวจโดยที่ยังไม่มีอาการอันนี้ประกันสังคมไม่ฟรี หนึ่ง มีอาการป่วย เมื่อมีอาการไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจลำบาก เหนื่อยหอบ เจ็บหน้าอก ให้สวมหน้ากากอนามัย แล้วรีบไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมที่เราได้เลือกกันไว้แล้ว แพทย์จะส่งตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัสฟรี ในกรณีที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนั้นขึ้นมา จริงๆก็จะได้รับการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่หากไม่สามารถไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้ เช่น ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างพื้นที่ เราก็สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ หรือโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งตามระบบประกันสังคมได้ก่อนเลย โดยจะเบิกจ่ายเป็นกรณีฉุกเฉิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งหากเราสงสัยว่าติดเชื้อและต้องถูกกักกัน ให้แจ้งกับทางโรงพยาบาลตามสิทธิ์เพื่อรับผิดชอบค่าใช้จ่าย สอง กรณีนี้ประกันสังคมไม่ครอบคลุมการตรวจ หากเราอยากตรวจหาเชื้อจริงๆ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง โดยในประเทศไทยมีโรงพยาบาลที่ให้บริการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่จะต้องเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเข้าข่ายตามเงื่อนไขดังนี้ ยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่ตรวจ เช่น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคา สามพัน ถึง หกพัน บาท โรงพยาบาลราชวิถี ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคา สามพัน ถึง หกพัน บาท โรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคา ห้าพัน บาทขึ้นไป โรงพยาบาลพญาไทสอง ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคาประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาท โรงพยาบาลแพทย์รังสิต ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคา แปดพัน บาท สถาบันบำราศนราดูร ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท โรงพยาบาลพระรามเก้า ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่าย แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพระประแดง ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายราคา ห้าพัน บาท สิทธิการได้รับเงินทดแทนจากการรักษาตัวโควิด สิบเก้า ในกรณีที่เราตรวจพบและแพทย์มีคำสั่งหยุดพักรักษาตัว ผู้ประกันตนกับประกันสังคมจะได้รับค่าจ้างดังนี้ หนึ่ง ค่าจ้างจากนายจ้าง กรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถใช้สิทธิ์ลาป่วยได้ รับค่าจ้างจากนายจ้างไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี สอง เงินทดแทนการขาดรายได้จากประกันสังคม กรณีเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง ประกันสังคมจะจ่ายเงินทดแทนให้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง โดยได้รับครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ยกเว้นเป็นโรคเรื้อรัง จะได้รับเงินทดแทนไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน ใครมีสิทธิ์รับเงินทดแทนการขาดรายได้จากประกันสังคม หนึ่ง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำงานกับนายจ้าง มีสิทธิ์ได้เงินทดแทนเมื่อส่ง มีสิทธิ์ได้เงินทดแทนเมื่อส่งเงินสมทบภายใน สิบห้า เดือนย้อนหลังไม่น้อยกว่า สาม เดือน ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม ก่อนวันที่เข้ารับการรักษาพยาบาล โดยแพทย์มีคำสั่งหยุดพักรักษาตัว จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างจริง โดยคิดจากฐานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามกฎหมายประกันสังคม โดยได้รับครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ยกเว้นเป็นโรคเรื้อรัง จะได้รับไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันสอง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบแปด ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออกจากงานแต่ยังอยู่ในสิทธิคุ้มครอง หก เดือน มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนเมื่อส่งเงินสมทบภายใน สิบห้า เดือนย้อนหลังไม่น้อยกว่า สาม เดือน และเจ็บป่วยภายใน หก เดือน นับแต่วันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน โดยแพทย์มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัว และต้องมีรายได้จากการประกอบอาชีพ หรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จึงถือได้ว่ามีรายได้จากการทำงานก่อนการเจ็บป่วย และได้รับเงินทดแทนเช่นเดียวกันกับมาตรา สามสิบสาม สาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ประกันตนเองกรณีมีรายได้หรือมีกิจการเป็นของตนเอง ให้นำหลักฐานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างจริง โดยคิดจากรากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ตามกฎหมายประกันสังคม โดยได้รับครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ยกเว้นเป็นโรคเรื้อรัง จะได้รับไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน สี่ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบเอ็ด ลาออกจากมาตรา สามสิบเก้า แต่ยังอยู่ในสิทธิคุ้มครอง หก เดือน มีสิทธิ์รับเงินทดแทนเมื่อส่งเงินสมทบภายใน สิบห้า เดือนย้อนหลังไม่น้อยกว่า สาม เดือน และเจ็บป่วยภายใน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน โดยแพทย์มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัว และต้องมีรายได้จากการประกอบอาชีพ หรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จึงถือได้ว่ามีรายได้จากการทำงานก่อนการเจ็บป่วย โดยจะได้รับสิทธิ์เหมือนกับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้าสำหรับผู้ที่เข้าข่ายว่าควรจะต้องไปตรวจว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ได้แก่ หนึ่ง มีไข้หรือวัดอุณหภูมิร่างกายได้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ร่วมกับมีอาการระบบทางเดินหายใจเช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเร็ว หรือหายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก สอง มีประวัติเดินทางไปหรือกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง หรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการรายงานการระบาดของโรคติดเชื้อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สาม มีประวัติใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่ที่มีการรายงานการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สี่ มีประวัติใกล้ชิดหรือสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้า เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยสงสัยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประกันสังคมกับมาตรการช่วยเหลือหลังจากมีคำสั่งปิดชั่วคราว และหลังจากที่มีคำสั่งปิดชั่วคราวของห้างสรรพสินค้าและสถานที่ต่างๆเพิ่มเติมไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ทางกระทรวงแรงงานจึงมีมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างเริ่มจาก หนึ่ง สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนกรณีว่างงานร้อยละห้าสิบ เป็นระยะเวลาเกิน หกสิบ วัน สำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากโควิด สิบเก้า ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างอัตราร้อยละห้าสิบ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สอง มาตรการให้ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนเป็นอัตราร้อยละสี่ เป็นระยะเวลา หก เดือน พร้อมทั้งให้ขยายกำหนดเวลาการนำส่งเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สำหรับงวดค่าจ้างเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคมออกไปอีก สาม เดือนในสภาพการที่ไม่มีใครรู้ว่าสถานการณ์จะไปสูงสุดถึงขั้นไหน ที่ดีที่สุดคือการป้องกันตนเอง และวางแผนให้กับตัวเอง และหากมีเงินหรือมีกำลังในการจ่ายมากพอ อาจจะซื้อประกันโควิด สิบเก้า มาไว้ให้อุ่นใจมากขึ้น ส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยรายปีคุ้มครองปีต่อปี ราคาไม่แพง อย่างน้อยก็ทำให้เรามีทางเลือกหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราก็ยังมีเงินทุนไว้สำหรับรักษาตัวหรืออย่างน้อยก็เป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ